เอาละครับคุณผู้ชมช่วงตามคำขอของเราวันนี้นะครับผมมีคนบอกมาว่าถ้ามาที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะก็ต้องมาโดนอันนี้ให้ได้กับไอศครีมตราจรวด
ทำไมต้องตาจรวดวะพี่
ก็นั่นน่ะสิครับ
อยากรู้มาก
อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งร้านไอศครีมจรวดเนี่ย เขาบอกว่าหากินยากมากแล้วก็เป็นร้านแรกในจันทบุรีด้วย
ใช่เหรอพี่ยังเปิดอยู่อีกนะ
ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ก็เดี๋ยวไปถามประวัติความเป็นมาของไอศครีมตราจรวดกันนะฮะว่ามีที่มาไง
อยากลองแล้วอ่ะ
ป่ะโดนกันเลยไปเลยครับ
ผมสั่นเองกันดิ
เอาเลยจัดไป
เฮ้ยทำไรพี่แจ็ค พี่เอ้ย พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่าพี่อยู่เฉยๆอ่ะ
ก็นึกว่าให้หยิบกินฟรีเลยนี่
กินฟรีไปอะไรแล้วนี่ ก่อนที่จะซื้อของนี่ต้องสั่นกระดิ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีคนออกมา
เอ้ย
ไม่มี
หมดยกหมดยก
เอามาแล้ว
หมดยก
นี่เลยคนนี้สั่นนะ
ไอ้นี่ฮะสวัสดีครับ
บ้านชื่ออะไรฮะ
ชื่อแอด
ป้าแอดป้าแอดเหรอครับ
ทำไมกี่ปีเอ่ย
50 ปีละ
50 ปี แล้วทำไมต้องถึงชื่อไอศครีมตราจรวดนะครับ
เมื่อหลายสิบปีแล้วก็ไปเขาไปซื้อเครื่องมาแล้วมีรูป rocket ก็เลยอันนี้ดีกว่านะ
เครื่องแช่เย็นเนี่ยเหรอครับ
เครื่องทำไอติมนี่แหละ
เครื่องทำไอศครีมก็เลยเอาตาของเครื่องเนี่ยมาเป็นตาของไอศครีมเลยปัจจุบันนี้ก็คือไอศครีมตราจรวดก็มีขายที่จันทบุรีที่นี่ที่เดียวก็คือที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรเนี่ยนะครับ
คือร้านนี้เลยตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนะฮะ
เท่านั้นนะไม่คิดจะขายที่อื่นเลย
อ๋อ ไม่ได้ส่งที่อื่น
แล้วราคาตอนนี้กับสมัยก่อนมันแตกต่างกันไหมครับ
เดี๋ยวนี้วัตถุดิบมันขึ้นราคาเยอะแล้วก็ขึ้นราคาตาม
เมื่อก่อนราคาเท่าไหร่เอ่ย
เมื่อก่อนสมัยก่อนสลึงหนึ่ง
สลึงหนึ่ง
ณตอนนี้นะฮะ7 บาทจ้า
7 บาทก็มีหลายราคา10 บาท
เมื่อก่อนมีรสชาติอะไรบ้างฮะ
เมื่อก่อนก็มีรสแบบนี้จ้ะ
ก็เหมือนเดิม
มีบ๊วยมีอะไรหลายอย่างมีเยอะแยะ
นมถั่วดำกาแฟละกำโคลาชาเย็นมะนาวข้าวโพดลอดช่องรวมมิตรบลูเบอร์รี่ข้าวเหนียวดำสับปะรดทุเรียนโบราณ
ทำไมต้องทุเรียนโบราณทุเรียนปัจจุบันไม่ได้เหรอ
อ๋อมันทำแบบโบราณวิธีการทำโบราณมาก
เอาละแล้วก็ช่วงตามขอทุกทีนะครับเราก็จะมีเกมสนุกๆมาเล่นกันนะฮะวันนี้เราก็มีเหมือนกันก็คือการกินไอศครีมกินให้ไวอย่างจรวดให้เหมาะกับชื่อไอศครีมตราจรวดนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเลือกไอศครีมที่ชอบรสที่ใช่กันเลย
ได้เลย
5 รสด้วยกันแล้วระหว่างนั้นใครกินได้หมดก่อนเนี่ยภายใน1แท่งใครกินได้หมดก่อนเนี่ยเราก็จะไม่มีความเป็นพี่เป็นน้องกันเกิดขึ้น เราก็จะตบอย่างนี้นะครับผม กินหมดปุ๊บเราก็ตบแบบนี้เลยนะครับผม
จริงๆแล้วผมเป็นคนมีสัมมาคารวะนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเรากินเสร็จถ้าเกิดผมกินหมดแท่งแรกปุ๊บ
ครับผมใช่ครับผมนะฮะก็อารมณ์นี้นะ
ใช่
ครับผม
แต่ถ้าสมมติกินเบิ้ลสอง
ครับผมนั่นไงครับผมเอ้ยมันกินทีเดียว2อันได้ไง อ่ะ จริงๆแล้วนะคุณผู้ชมผมเกลียดเด็กไม่มีสัมมาคารวะเพราะวันนี้ได้ดูกันเอาให้หนักเลยจริงๆ
ผมก็เหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนมีสัมมาคารวะฮะแต่เมื่ออยู่ในสังเวียนแล้วเนี่ย ก็ตบแหลกโทษนะพี่
ไม่ต้องไหว้กู
ไม่ได้ไหว้พี่ไหว้นู่น
เออ
ผมก็เลยลงไปเก็บ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย หมดฮะ
ก็ชอบอ่ะ สนุกว่ะ
ไว้สองฮะผมว่าถอดวางไว้เลยดีกว่าอย่าใส่ถอดใส่ถอด
โคตรชอบเลยฮะ
นี่ฮะ โทษนะพี่
ให้มันละลายครับ หมดแล้วเหรอ เนี่ยมันละลายแล้วเนี่ยต่อ มันเริ่มละลายแล้วอ่ะ
ช่างมันดิ
ตอนแรกแบบไม่น่านั่งตรงนั้นเลยนะพี่นะนั่งอยู่ตรงนี้กินแล้วแบบชิวๆอะนะนั่งแบบว่าแบบ ตรงนี้ก็ดีกินตรงนี้ก็ได้กินตรงนี้ก็
<laughs> เนี่ยมันก็แบบได้เลยอ่ะตอนเนี้ยนี่ไงเขาแบบว่าได้งี้
ก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงตามคำขอเนี่ยเราก็จัดให้คุณผู้ชมแล้วนะครับผมก็เนี่ยฮะกับไอศครีมจรวดตาจรวดนั่นเองนะฮะก็ยังเป็นของดีของที่นี่อยู่นะฮะของที่จังหวัดจันทบุรีเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวแล้วก็เป็นเจ้าแรกด้วยนะฮะในจันทบุรีนะฮะกับไอศครีมตาจรวดนะครับก็ใครที่สนใจเนี่ยก็แวะมาที่เมืองจันทร์ได้เลยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยฮะชุมชนริมน้ำจันทบูรนะฮะอยู่ตรงต้นซอยนี่เองนะครับก็ใครมีเรื่องอะไรอยากให้เราไปทำอะไรนะฮะส่งกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่ www.myplaychannel.com นะฮะเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะฮะกับช่วงตามคำขอครับแล้วพบกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม